นโยบายนี้ผมกำหนดสอดคล้องกับวิสัยทัศน์คือมีทั้งหมด สี่ ยุทธศาสตร์นะครับ
ค่ะ
สิบสอง กลยุทธ์ ยุทธศาสตร์แรกคือยุทธศาสตร์ที่เราเรียกว่าเสริมความแข็งแรงของระบบไฟฟ้าและของบุคลากรหรือ strengthening นะฮะ ยุทธศาสตร์ที่สองเป็นเรื่องของ เอ่อความเป็นมาตรฐานหรือ standardization นะครับ
ค่ะ
อันนี้หมายถึงว่าความเป็นมาตรฐานของระบบไฟฟ้า ของความด้านความปลอดภัยและกระบวนการทำงานให้สู่ในระดับสากลและในระดับอาเซียนนะครับ ยุทธศาสตร์ที่สามเป็นเรื่องของความทันสมัย หรือคำว่า smart นะครับ
ค่ะ
เนื่องจากไฟฟ้าภูมิภาค ให้ต้องให้บริการการจำหน่ายไฟฟ้าให้ทั้งภาคธุรกิจอุตสาหกรรม ให้ทั้งเมืองใหญ่ทั่วทั้งประเทศ การจ่ายไฟต้องใช้เทคนิคเทคโนโลยีที่ทันสมัย ยกตัวอย่างเช่นระบบ smart grid เป็นต้นนะครับ
ค่ะ
และยุทธศาสตร์สุดท้ายที่มีความสำคัญคือความยั่งยืนหรือ sustainable นะครับ ในยุทธศาสตร์นี้เราจะให้เน้นไปถึงความการทำงานที่โปร่งใส นะครับ เรื่องของความรับผิดชอบต่อสังคม นะครับ เรื่องของ ซี เอส อาร์ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็รวมทั้ง ซี เอส วี ด้วยนะครับ ก็เพื่อให้องค์กรเรามีการเติบโตอย่างยั่งยืนและมั่นคงนะครับ
ค่ะ